พี่น้องครับสมัยนี้กี้บอกเลยว่ามีแสนขึ้นหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้นะครับ ลูกตัวแรกว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ
เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ อายุประมาณ
อ่าสองปีครับ
ประมาณสองปีเนาะ
ครับ
ความสูงครับงวดตัวนี้
ตัวนี้เกือบเกือบร้อยห้าสิบอยู่ครับ
เกือบร้อยห้าสิบพี่น้องครับตัวนี้ ผสมตัวได้ไปเนาะครับผม
ตัวนี้ผสมจงอางไฟครับ
ผสมจงอางไฟพี่น้องครับตัวนี้คือจุดเด่นเลยคือเรื่องกล้ามเนื้อเนาะพี่น้องครับนี่
ครับ แม่นครับ
คือเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แล้วก็ผสมจงอางไฟ จงอางไฟเป็นแบรนด์ ซี ที แบรนด์ ซี ที เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศอเมริกาครับจากของ ที เจ เก้า Farm พี่น้องครับตัวนี้ประกันทองเลยเนาะ
ครับ
พร้อมกินน่อง
ครับท้องหกเดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้ ท้องหกเดือนเป็นแม่สาวท้องแรกพี่น้องเบิ้งท้ายเขาเบิ้งสีพี่น้องครับเบิ้งสีเบิ้งแข้งขาพี่น้องครับว่าธรรมดาเลยตัวนี้ครับเอาไอ้มือนี้ตรงสีราคาได้ครับมือนี้
เปิดไว้ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทเลยเนาะ
ครับ
คือว่าไงว่าสมัยนี้กี่แบบนี้บ่ได้นั่งเลย
แม่นครับ
โพสต์ปุ๊บคนนี่แลนมาหาปั๊บเลยหน่อยเนาะ
ครับ
เอามือนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวมือนี้ ติดต่อในไอ้มือนี้
ทางเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เลยครับหรือว่าทาง Facebook ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
คือว่าไงมือนี้คือมีงัวเกือบสี่สิบตัวในเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องผู้ใดเบิ่งมาเบิ่งเอาใน YouTube กันเลยพี่น้องครับนะเบิ่งว่าจุใจเบิ่งรูปใน YouTube พี่น้องผมเด้อครับเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ